นี่บุญข้าวประดับดินนี่
ครับผม
บ้านยาย
มื้อที่เป็นบุญเขาประดับดิน
คือว่าไปหาถ่าย
นี่ บ้านบ้านยายจันเนี่ย
โอเคครับ
บ้านยายจันเนี่ย
เราเฮ็ดตอนนี้ได้บ่
หุ้ย สากุ้งเป็นคนเฮ็ด
ฮะ
โอ
แล้ว
้
แล้วเชียงกง
อบตทำร้านนั่นน่ะ
โอเคครับเบิ้ง
แล้วเชียงกงเอามาประดับอันเซรามิกทำไมเนี่ย
ประดับโต๊ะ
<laughs> ท่าน
โอ้ประดับ
ประดับโต๊ะ
เมื่อนี้เมื่อนี้อยู่บ้านท่านเสียงกงครับมื้อนี้
หินอ่อนทำไม
อืม
ตอนรับเต็มที่ครับ
เขาประดับดินนี่กินบ่ได้แล้วครับเด้อ
ได้นั่งโต๊ะงาม
นะ
มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูออมปลาไหลครับถ้าปลาไหลเฮาไปคั่ว
แค่เอามาอ่างมาโซ่ซื่อครับ
ข้าวสากกินได้หรอ
อยู่คั่วอยู่นี่บ่ได้
ใช่ครับ
เหียเบิดละพริก
ข้าวสากกินได้
เขาสากกันใครอยากเก็บกินครับเก็บกินไปกินมันนะครับ
บัดทีนี้ นี่ครับออมปลาไหลใส่บักฟักบัก
ได้อยู่เห็นบอกแต่ว่า
แม่นครับ
ใบฟักใส่
อยากไปนั่งกิน
บ่ได้แท้เขาอันนี้มันเป็นคำคือจังคำพังเพยที่เขาเจ้าว่าอีหลี
อันนี้ผู้สาวมาฝากบ่นี่
ผู้สาว
ครับ
ไผก็เฮ็ดให้แต่พี่ไผน้องมัน
สาวแม่บ่
อืม
<laughs>
ที่ล่วงลับไปแล้ว
อืม
บ่ได้อธิษฐานไปทางอื่นนี่ครับ
อ่าฟังฟังอธิบายนี่คือ
คือเขาประดับดิน อันนี้ผมหัวก็
ที่มาของข้าวประดับดินนะครับ
อ่า
ก็หูจักผู้เฒ่าเก่า
เอาเรามาเริ่มไหมเริ่มไหม
อ่า
บ่
ที่มาที่มาของข้าวประดับดินหนึ่ง
คือคือบุญสองบุญนี่เนาะมันจะมีคำพังเพยอยู่ว่าบุญเขาสากพระอยากเก็บกิน
เออ ใช่
บุญประดับดินนี่เก็บกินบ่ได้
ต้อง
นี่มันมีที่มาของมันมาที่นี่
ต้อง
คือ
ต้องส่งไปให้บ่
อันนี้เฮ็ดให้ไผให้ญาติไผญาติมันให้พี่ไผน้องมันที่ล่วงลับไปแล้ว
ให้ญาติ ที่ล่วงลับไปแล้ว
บ่ได้เอิ้นมา
มื้อแลงนี่บ่
แมน
มื้ออื่นครับมื้ออื่นครับ
เงินเศร้าเงินเศร้าเห็น
มื้ออื่นครับ
แต่ว่ามื้อแลงมื้อแลงก็จะเอาไปเอา
ลงวัดนี่แหละครับหนึ่งบักอื้อ หนึ่งบักอื้อ
คือว่า
ไปวาง
หนึ่งกอย
ตีใด
ตีสี่ครับ
ที่ที่เริ่ม
อ้
เพิ่นจะทำพิธี
ตั้งแต่
าว
เพิ่น
เริ่ม
เว้ามัน
จะทำ
แต่หกทุ่ม
จบเจือ
เพิ่นจะทำพิธี
ต้องซิมครับ
หมู่หนึ่งคือว่าตีหนึ่งหมู่หนึ่งคือว่าตีสอง
ห้อยน้ำตาลมายังนี่
อันนั้นไปร่วมกันครับ
แสบยังนี่
ขึ้นอยู่กับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ขึ้นอยู่กับพระครูครับ เป็นผู้ออกคำสั่งอันนี้ผมก็
เป็นไง
อืมแซ่บครับ
อธิษฐานโอ้ยสันนิษฐานซื่อ
ทั้งหวานทั้งหวาน
อืมมัน
คือก่อนก่อนสว่าง
แซ่บมาก
ไอ้นี่มันคือเออไอ้นี่มันคือยกผู้เฮ็ดเนี่ย
ไม่เกินตีสาม
ให้น้ำตาลเรียบร้อยแล้ว
เท่านั้นแหละ
เขาจะเฮ็ด
ที่เบิ้งมาเสียผม
เขาจะเฮ็ดจะชุดเอาถ่าย
จับไปนี้
คัน
ทำถ่ายทำก่อนนี่เขาสัมภาษณ์
เดี๋ยว
กอยกอย
ที่มา
ครับครับ
คัน
กอย
เดี๋ยวซิ
เว้า
กอย
มก่อยครับ
คันเว้าอีกอย่าง
กอยอันนี้กอย
อืม
ก็เอิ้นเขาปทุปญาต
กอยรู้จักกอยไหม
เออ
เอาไปอื้อน้ำครับเรื่องหวาน
แต่ว่าเขาปทุปญาตอีกอย่างหนึ่ง
กอย ไม่ใช่กองเด้
ก้อยข้าวเหนียวไหมครับ
คือหนึ่งเอาไปถวายพระ
กอย
ครับ
หัวกอย
เขาปทุปญาตนะแต่ว่าเขาปทุปญาตนี่ก็คือความหมายไป
สมัยแต่ก่อนเขาจะกินแท่นเขาอ่ะละ คุดออกมา
หัวกอยหัวกอยหัวกอยตะเกาเนี่ย
อีกอย่างก็คือ
ก็เห็นเห็นต้นมันบ่ผมว่าก็เห็นต้นมันผมเกิดมาผมอยากหูต้นเป็นไง
เฮ็ดไปให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว เขาปทุปญาตสำหรับผู้ญาติที่เฮ็ดไปให้ญาติ
ไม่ใช่ไม่ บ่แม่นว่าแบบว่ากอง
ญาติญาติใครญาติมัน
แมน
กอย
เนาะ
แมนครับ
กอยเหมือนเกเลียสาม
ญาติใครญาติมันนะ
อันนี้คือ
ช่องนะ
โอเคครับ
เฮาเอาเป็นหมกไปตั้งไว้ให้ซื้อ
กอยกอยไปเนาะ
แสบว่าวันนี้
กระดูกซื้อธาตุอีหยังที่เอาเฮามาไว้
เอออยู่ตรงวัด
โอ้ยไม่เถาเฮ็
นำวัดน้ำหยังนะครับ
เออ
ดแสบนะ
อืม
พ่อเขาประดับดินมาที่นี่ก็เฮ็ดอีเดียวกันนี่ล่ะ
อ่า
อืมออกพี่แล้วเว้ย
แบบเดียวกันนี่ล่ะ
อันนี้เขาเรียก
ครับ
เรียกว่าข้าวประดับดิน
ข้าวประดับดินครับ
อืมข้าวประดับ
เดี๋ยวให้ท่านอบต
คือเฮ็ด
ดินเนาะ
ซิมครับ
ให้ญาติไผญาติมันครับ
อืม
เอาเบิร์ดเอาเบิร์ดคำเลยครับนี่
ไผอยาก ไผอยากเก็บกินได้ครับแต่ว่าอันเขาประดับดินนี่เก็บกินบ่ได้แต่ว่ายื่น
อืม
เขาสากนี่คนละอย่างกันบอก
มาให้นี่
อืม
ครับเขาประดับดินนี่ครับแต่มืออื่นเป็นบุญเขาประดับดิน
แม่นข้าวสาร แม่น
โอ้ธรรมดามันกินบ่ได้นะครับเขาประดับดิน
ได้ครับได้ได้
คันเอามาให้จังซี่ก็บ่ขาดเสีย
ครับผม
อันนี้อัน
ศรัทธาดอกเด้อครับเด้อเอาเลยครับ
แซ่บอีหลีซิมเบิงก่อนหอมอีหลีแล้วก็ยังใส่มันเผาวพร้อมเห็นไหมใส่น้ำตาลพร้อม
อืม
สุดยอดว่ะ
ไอ้ไอ้ชุดที่เขาไว้ในห่อนั่นคือ
หอม
คือกินกินไม่ได้ละไอ้ซุ้มซุ้มนี้คือซุ้ม
เอาหอแล้วดิ
อ่า
บ่ครับเอาอยู่เบิดอยู่นี่
โอ้ฝ่าพูดเลย
เอาห่
เฮ้ยเฮ้ยท้ายไหมท้ายไหมท้ายไหมท้ายกินท้ายกินท้ายกินท้าย
ญาติมาเลย
เขาที่ห่อ
กินท้ายไหม
บ่ละครับบ่ละ
เขาที่ห่อเป็นชุดชุดนั้นอย่าไปเก็บกิน
ครับ
นะ สักชุดก่อนนะ
อันอันนั้นอันไหนครับ
ที่เขาเฮ็ดไว้เป็นห่อเป็นห่อ
สายันบ่ครับเป็น
แซ่บมากครับสุดยอด
อัลบั้มโอ้บ่แม่น
เป็นห่อข้าวประดับดินเนาะแม่เป็นห่อเป็นห่อไม่ใช่ห่อ
กินข้าวประดับดินกับเหล่าครับผม
ประดับดินนี่
มีกำหนดห่ออยู่
นี่ครับมือมันเป็นมันมันเป็น
บ่พวกญาติมาถ่ายอยู่นี่ยู่ล้อมากับพวกนั้น
มันเป็นบุญเขาประดับดินบ่
ไก่เที่ยงคืนไปนะ
คน
แม่นครับแม่นครับ
ปะ
มือเป็นบุญเขาประดับ
คือ
เพราะว่าเป็น
ดินครับ
เพลง
วันศีล
เอ้ยดับเดือนเก้าเนาะ
อืม
โอเคครับ
แม่นอยู่บ่
แซ่บดีครับ
แม่น
อือคือยังเคยบวช
กันเลยนี่ครับท่านอบ
บ่บ่เออแม่นอีหลี
มันแล่มละขึ้นมาที่นี่ขึ้นไหม
ตเลยมีข้าวต้มมาฝากครับ
บ่ได้มาฝากครับว่าสิเอาไปยายเขาอันประดับดินนั่นล่ะ
<laughs> นี่แหละครับ
ก็เลยแวะมาหมอง
ได้ข้าวต้ม ครับเป็นหายากครับมันเป็นข้าว
ลวกให้ก่อน
ไก่เที่ยงคืนไปเว้าซื้อจ้ะปะ
กำ เดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับแซ่บขนาดใด
แม่น
นั่นละ
เอาชนครับชนชน
คือเริ่มศูนย์
เออ
ศูนย์ศูนย์สามตัวละ
เอาพ้น ท่านอบตชนท่านอบต
เออนั่นละ
โอ้ยว่ามันผีอยาก
ชนครับชนชน
ไก่อย่างนั้นไป
เข้าประดับดินมันเนี่ยมาชนหัวข้าวต้ม
<laughs> ว่ามันเป็นการนำเสนอให้หูจักครับ
รุ่นไปคือไอ้น้อยบ้าน
แต่ว่าคันเว้าภาษากลางนี่ก็จะว่าบ่ฮู้จักดอกว่าเป็นข้าวต้ม
ไปฮอด เดมือมา
อืม
เป็นข้าวหมกครับ
ถาวเลยก็มีอะนะเทียนพอของจริง
เป็นข้าวหมกข้าวนึ่งไปจังซี่นะข้าวต้มเนี่ยต้องใส่ถ้วยครับกินรอบดึกข้าวต้มต้มรอบรอบดึก
อืม อีสานเฮาเนี่ยคือเฮ็ดบุญได้
มึงอย่า เลยกูพาไป
บ่ยานแต่ว่า
ทางภาคกลางเขาจะเฮ็ดเป็นพืชซิ
อยากได้บรรยากาศมื้ออื่นเช้านี่นะเพื่อน
แม่นแม่นครับ
ครับ
ภาคกลางเขาเลยเอา
รู้แซ่บ
คืออยากลูกนะ
เอ
นี่ครับ
เอคนอีสานก็เลยเอา
ว่า
ข้าวต้ม
แนวทางของคนภาคกลางมาใส่
ตรงนี้โตแล้วก็เฮา
งานครับได้น้ำเสนอไปทางเรา
ข้าวต้มรอบดึกว่าซั่น
ว่า เฮาสิใส่โตแล้วก็โตจะให้เฮา
อำเภอวิเชียรก็มีอำเภอเดียวนั่นแหละครับแต่ว่าปิ้งไก่นี่ขายไปทั่วแต่ว่าป้ายวิเชียรนี่ติดไปทั่วฮอดกรมเพราะ
ก็ไปใส่ตาปาดแหม แค่อันนะ
บ่ประเภทนี้นะ
ว่า
คือว่าตีหนึ่งเลยไป
แซ่บมาก
เออเฮาบ่ไป
นี่นะครับ
พวกคนก็จะ
ไทยดอก
เดี๋ยวมีโอกาสอันย้ำตอนเฮ็ดบุญเดี๋ยวจะไป
ไปลงไปไปหุ้มกัน
เออบ่ย่านดอก
ไทย
บ่ครับอีกบ่กี่บ่พอสองชั่วโมงครับ
ทหารคนนี้ พ่อได้มึง
แมนเดี๋ยวจะเริ่มแล้ว
ลงไปกินอยู่โบสถ์นำกันครับ
ทหารเป็น
อืม
ไม่แต่ข้าวต้มพวกนี้ละ
โอ้ยหลังกินพร้อม
เห็นไม่ดีเลยล่ะ
เรื่องลับ
ได้ชั่วโมงอ่ะ แม่น
บ่เกินอีกสองชั่วโมง
บ่ย่านดอกแต่อัน
ๆคือไอ้หน่อยว่า
ครับ
โอ้เขาเขาเขากินอยู่นี่เขาก็ลงไปรถ
มือดีมากมือดีมึง
แมนเรานั่งกินเราท้ายอยู่นี่ได้ลงไป
คนหัวลุกเลย
เบิ่งบรรยากาศแล้ว
สองชั่วโมงหนึ่ง
อีนี้
พอแล้วสันย่อลงไปกินถาที่คนได้พอดี
กูเคยพอกันคนหัวลุกเลย
ว่ากูเคยกระจัดเลยเพราะว่าเขา
พอดีเบิดเขาก็ต่อข้าวต้ม
ต้นบุญให้เขาเจ้านะ
คนหัว คนหัวลุกเลย
เขาบอกครับ
พอแห้งเนาะซุปอยู่หันเราสิว่า
ผมบอกว่า ทีนี้ข่อย
เกกูกินยัง
เอาคือว่าเขาล่อรับนะ
กูกินอยู่บ้านแล้วสิเนาะ